สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์ดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือควบคุมโทรศัพท์มือถือระยะไกลนะครับด้วย application teamviewer Remote Control และ teamviewer Quick Support และวิธีป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมโทรศัพท์ของเราได้นะครับ ตั้งแต่มีมิจฉาชีพนะครับใช้กลอุบายหลอกผู้เสียหายให้ดาวน์โหลดแอปรีโมทนะครับมาควบคุมโทรศัพท์มือถือระยะไกลนะครับโดยผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับที่ถูกดูดเงินออกจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็น่าเห็นใจผู้เสียหายนะครับ เพราะว่ากว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทมันลำบากมากนะครับในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ แอปพลิเคชัน teamviewer Remote Control และแอปพลิเคชัน Quick Support เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ทางมิจฉาชีพชอบนำมาใช้หลอกเหยื่อนะครับสำหรับวิธีการทำงานของมันง่ายมากไม่ซับซ้อนเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นแอปพลิเคชันของมิจฉาชีพที่ชื่อว่า teamviewer Remote Control เราจะเรียกมันว่าผู้ควบคุมนะครับ ฝั่งตรงขวามือเป็นแอปพลิเคชันของผู้เสียหายที่ชื่อว่า teamviewer Quick Support เราจะเรียกมันว่าผู้ให้ควบคุมนะครับ เมื่อมิจฉาชีพหลอกให้ผู้เสียหายติดตั้ง teamviewer Quick Support เรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดขึ้นมาจะมีหมายเลข ไอ ดี Partner สิบ หลักนะครับ มิจฉาชีพก็จะหลอกถาม ไอ ดี Partner สิบ หลัก ซึ่งถ้าผู้เสียหายบอกไปนั่นหมายความว่าผู้เสียหายยินยอมให้ทางมิจฉาชีพมาควบคุมโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับ เมื่อทางมิจฉาชีพได้หมายเลข ไอ ดี Partner สิบ หลักของผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเอามากรอกบนแอปพลิเคชัน teamviewer Remote Control ผู้ควบคุมของมิจฉาชีพนะครับ เสร็จแล้วมันก็กดปุ่มการควบคุมระยะไกลนะครับ ระบบจะมีการแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชัน teamviewer Quick Support ของผู้เสียหายผู้ให้ควบคุมนะครับ เมื่อผู้เสียหายกดตั้งค่าและอนุญาตให้แอปพลิเคชันฝั่งผู้ควบคุมให้มาทำการควบคุมโทรศัพท์มือถือผู้เสียหาย นั่นหมายความว่ามิจฉาชีพสามารถเข้ามาควบคุมโทรศัพท์ผู้เสียหายได้นะครับ และมิจฉาชีพก็สามารถเข้าไปดูในโทรศัพท์ผู้เสียหายได้ทุกอย่างในโทรศัพท์ของผู้เสียหายนะครับ เหมือนยกโทรศัพท์มือถือให้กับมิจฉาชีพเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ให้เราสบายใจได้เลยนะครับว่า ตอนนี้ธนาคารทุกธนาคารนะครับ มีการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ โดยป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมได้นะครับ โดยให้เราปิดฟังก์ชันบริการพิเศษนะครับ Accessibility Service นะครับ จึงจะสามารถเปิดใช้งานแอป Mobile Banking แต่ละธนาคารได้นะครับ หากท่านยังไม่ได้ตั้งค่าปิดใช้งานบริการช่วยเหลือพิเศษ ให้ท่านทำตามดังนี้นะครับ สำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้เข้าไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าเพิ่มเติม การช่วยเหลือพิเศษ หากเรามีแอปรีโมทที่ติดตั้งอยู่ ให้กดปิดได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับของผมมีแอปรีโมทที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า teamviewer หากเราต้องการจะใช้งานแอปรีโมทให้เราเข้ามาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แต่ละยี่ห้อ เมนูมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แอปพลิเคชันรีโมทระยะไกล มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันคือ หากเราต้องการจะให้เพื่อนของเราเข้ามาตั้งค่าหรือช่วยเหลือ เมื่อโทรศัพท์ของเรามีปัญหาก็สามารถทำผ่านแอปรีโมทระยะไกลได้นะครับ โดยที่เพื่อนของเราไม่ต้องเดินทางมาหาเรา ซึ่งมันอาจจะอยู่ใกล้หรือไกลก็ได้นะครับ ข้อเสียของมันคือเมื่อตกอยู่ในมือมิจฉาชีพ มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับเรานะครับ แต่เราก็สามารถป้องกันได้โดยปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษ Accessibility Service นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ